คุณผู้ชมครับเป็นประจำนะครับเมื่อเราเปลี่ยนฤดูกาลเปลี่ยนซีซั่นนะฮะทางสโมสรของเราจะมาจัดอันดับลูกยิงสุดสวยประจำฤดูกาลของเราในฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกมีแฟนคลับของเราหลายต่อหลายคนถามผมมาเช่นกันเมื่อไรจะจัดอันดับลูกยิงสวยๆให้ดูตอนนี้ได้เวลาแล้วล่ะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดู 30 อันดับลูกยิงสุดสวยประจำฤดูกาลนี้ของสโมสร SCG Muangthong United วันนี้เราจะมาเริ่มต้นจากอันดับที่ 30 ย้อนไปจนถึงอันดับที่ 21 นะครับ ประตูไหนและใครเป็นคนทำประตูได้บ้างไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 30 นะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมวัวชนยูไนเต็ดกับทีม SCG Muangthong United เป็นการทำประตูในเลกแรกนะฮะลูกฟรีคิกของมาริโอยูรอฟสกี้ครับมา ยิงต่อหน้ากองเชียร์ 30,000 กว่าคน อันดับที่ 29 ครับ เป็นดาโนเซียก้าครับมาเกมที่ทำท่าว่าจะเสมอกันอยู่แล้วนะฮะ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีแรกครับ มาริโอยูรอฟสกี้โยนบอลไปให้ดาโนเซียก้าขึ้นขวิดบางๆเนี่ยโอ้โหทำให้ SCG Muangthong United คว้า 3 คะแนนในเกมแรกของฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้ อันดับที่ 28 ครับ ซูเปอร์มาริโอยูรอฟสกี้ครับมา ลูกนี้มีหน้าที่วิ่งเข้ามาป่าเล่นทาง ยิงยากนะครับลูกนี้ ไม่ใช่ยิงกันได้ง่ายๆและอันดับที่ 27 ครับเอกภูมิโบธารุ่งโรจน์ ล็อกหนึ่งจังหวะตวัดมาให้สารัตอยู่เย็นไม่จับครับจังหวะนี้วิ่งมาปาเน้นๆในเกมที่เมืองทองเอาชนะทีมการท่าเรือไทย ไปได้5-1ครับแหมความสวยงามอยู่ที่การวิ่งมาปาเล่นทางของสารัตอยู่เย็นแล้วก็เป็นลูกแรกลูกเดียวในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวด้วยล่ะครับ ลูกที่ 26 ครับความสวยงามมันอยู่ที่ลูกเปิดนี้จากตองกวินเปาโลมงเชษธีรศิลป์แปะกลับมาแล้วก็เป็นเปาโลที่ได้จบครับเล่นกันอยู่3คนเท่านั้นในการทำสกอร์ลูกนี้ครับ
บอลชนยูไนเต็ดนะครับจังหวะโยนข้ามมาแล้วเจอที่เติมมาครับแปะให้ครับ ไม่มีเอาขาติดเลยครับ แรงครับ เรียบร้อยครับทำได้
อันดับที่ 25 ครับเป็นของซูเปอร์มาริโออีกครั้งหนึ่ง เจ้าตัวกึ่งยิงกึ่งผ่านในเกมพบกับทีมชลบุรี FC โอ้เกมทำท่าว่าจะเสมอกัน0-0 แต่มาริโอนี่แหละครับปั่นด้วยซ้ายผ่านมือสิทธวีชัยเข้าไป ซึ่งหลังเกมนะฮะเจ้าตัวบอกว่าตั้งใจ ที่จะกึ่งยิงกึ่งผ่านถ้าเข้าก็โชคดีครับและก็เป็นผลอย่างที่เจ้าตัวคิดจริงๆ อันดับที่ 24 เป็นเกมเมืองทองชลบุรีแต่คราวนี้ย้ายกลับไปเล่นที่สนามของชลบุรีบ้างปิยพล ไหลมาให้อัดนันพลิกตัวยิงเข้าไปครับโอ้โห ตามมาตีเสมอ1-1ลูกนี้สวยงามตั้งแต่ปิยพลบรรเทาเตะลูกลอดขาอาทิตย์นะฮะและตวาดเข้ามาธีรศิลป์จับทะลักหนึ่งจังหวะแต่ว่าคนที่ประกบอัดนันคือชลทิศนะครับโอ้โหกองหลังทีมชาติไทยแต่ก็ปล่อยให้อัดนันพลิกตัวมายิงได้อย่างสวยงามลูกที่ 23 ครับ โอ้โหเปาโลแลงเกล ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกแล้วก็เป็นลูกแรกของตัวเองในฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกปิยพลโยนมาสวยมากๆฮะจะตัวเทคตัวแล้วก็โหม่งย้อนสอนเข้าไป เป็นการเข้าทำที่สวยงามมากๆลูกที่ 22ลูกแรกและก็ลูกเดียวของลีกวานชอนในเกมที่พบกับโอสถสภา M150 สระบุรีเนี่ยฮะโอ้เทคตัวลอยมาโหม่งเน้นๆ และอันดับที่ 21 ครับ นี่ฮะมาริโอยูรอฟสกี้ครับเป็นการประสานงานกันของ 3 แนวรุกปิยพลเปาโลหม่งชงมาและมาริโอมีหน้าที่วิ่งมาแปรกับท่าเต้นกวนๆอย่างที่เห็น และนี่แหละครับอันดับ 30 จนถึง 21 นะฮะ ตามติดได้ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับอันดับต่างๆนะฮะมาดูกันนะครับว่าอันดับหนึ่งนะจะเป็นลูกยิงของใครในการจัดอันดับ 30 ลูกยิงสุดสวยประจำฤดูกาลของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ